สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้พบกับพวกเราทั้ง3คนนะครับในรายการเล่าตามเรื่องนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในตอนที่มีชื่อว่าชวนอ่านชวนคิดพินิจองค์ประกอบของนวนิยายไผ่แดงครับ วันนี้นะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เราจะมาพูดกันก็คือการวิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับงานเขียนนะครับบันเทิงคดีในเรื่องของไผ่แดงนะครับ ซึ่งเป็นงานเขียนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะฮะก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของบุคคลที่ นับว่ามีคุณูปการต่อทางด้านวรรณกรรมไทยทั้งสองท่านนะครับนั่นก็คือท่านแรกก็คือ ศาสตราจารย์ดร.รื่นฤทัยสัจพันธ์นะครับแล้วก็ท่านที่สองก็คือคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามปากกาธรรมยันตีนะครับก็สำหรับท่านแรกก็คือดร.รื่นฤทัยหรือว่าอาจารย์รื่นฤทัยนะฮะเราก็จะรู้จักท่านในบทบาทของนักวิจารณ์วรรณกรรมนะครับแล้วก็ท่านมีความรู้กว้างขวางในเรื่องของงานเขียนต่างๆนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้รู้จักท่านแล้วก็เห็นท่านมีบทบาทในด้านการเขียนมาโดยตลอดพวกเรา ชาวเอกไทยหรือว่าคนที่ศึกษาเกี่ยวกับงานเขียนงานวิพากษ์วิจารณ์วรรณกรรมต่างๆเนี่ยก็จะพบเห็นท่านอาจารย์รื่นฤทัยเนี่ยท่านก็มีคุณูปการแล้วก็นับว่าเป็นอาจารย์นะครับที่บุกเบิกแล้วก็สร้างเด็กที่ออกมาเนี่ยให้มีคุณภาพในด้านของการวิพากษ์วิจารณ์งานเขียนท่านก็ให้ความสนใจนะครับกับนักเขียนทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าบุคคลทั่วไปนะท่านเข้าถึงเด็กทุกคนเข้าถึงผู้เขียนทุกคนนะครับอันนี้เป็นข้อดีของท่านอาจารย์รื่นฤทัยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่สองก็คือคุณหญิงวิมลหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของธรรมยันตีนะครับท่านก็แต่งนะครับนวนิยายเนี่ยไว้หลายเรื่องด้วยกันนะครับอย่างเช่นเรื่องล่าใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของทวิภพนะครับ คุณฝ้ายรู้จักเรื่องอะไรไหมครับที่ธรรมยันตีแต่งไว้ครับ
เคยได้ยินเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวค่ะเป็นเรื่องที่เป็นกระแสแล้วก็นำไปสร้างเป็นละครด้วยค่ะ
อ๋อ จบไปเนาะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ดีเลยนะครับคุณเจนเคยดูเรื่องคู่กรรมไหมครับ
คู่กรรมเคยดูผ่านๆแต่ว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ไทป์ในการที่เราชอบเราก็เลยไม่ได้ให้ความสำไม่ได้ชอบขนาดนั้นเราก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญมากแต่ถามว่าเราพอจะได้ยินได้ฟังมาไหมเราได้เคยได้ยินได้ฟังมาเหมือนกันค่ะ
อืม อืมใช่ครับก็มีหลายๆเรื่องเนาะพิศวาสเอยอะไรเอยท่านก็แต่งไว้เยอะนะครับอะต่อไปนะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านั่นก็คือการวิเคราะห์แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องขององค์ประกอบงานเขียนในนวนิยายนะครับคือเรื่องนวนิยายไผ่แดงเนี่ยต้องปูพื้นก่อนว่าเป็นเรื่องราวที่แต่งโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับท่านก็แต่งไว้ในช่วงที่ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยเริ่มเข้ามาในสังคมไทยนะครับแล้วก็พยายามที่จะแต่งเรื่องนี้ขึ้นมานั่นเองครับก็เดี๋ยวเราก็จะวิเคราะห์ องค์ประกอบทั้ง5องค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก่นเรื่องโครงเรื่องตัวละครนะครับบทสนทนาฉากและบรรยากาศนะครับทีนี้ก็อยากจะปูพื้นในเรื่องของเนื้อเรื่องที่มาของเรื่องนี้ว่าเป็นมายังไงซะก่อนนะครับเพื่อจะให้ความทุกคนเนี่ยได้รับความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะฮะในเรื่องของเนื้อเรื่องย่อนะครับผมก็จะย่อสั้นๆว่า ไผ่แดงเนี่ยเป็นเรื่องราวที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยพยายามที่จะ สร้างหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งขึ้นมานะครับใกล้ๆกับกรุงเทพเราแต่ก็หมู่บ้านนี้ไม่ได้มีอยู่จริงนะครับตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านไผ่แดงนะฮะก็เป็นหมู่บ้านที่เป็นชุมชนขนาดเล็กแล้วก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตในสมัยนั้นด้วยนะครับก็เป็นวิถีชีวิตว่า 2,400 กว่าๆในตอนปลายแล้วแหละก็เกือบจะ 2,500 แล้วแหละนะฮะ ก็จะมีตัวละครหลักอยู่2ตัวที่เป็นตัวละครหลักเลยก็จะมีสมพันธ์กลางซึ่งเป็นแนวคิดของฝ่ายขวาหรือว่าเป็นพวกอนุรักษ์นิยมเป็นเรื่องของศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับกับฝ่ายซ้ายก็คือพวกของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่เข้ามาในประเทศไทยในขณะนั้นก็เป็นตัวแทนของตัวละครที่เป็นฝ่ายนี้ก็จะเป็นแก่นแก่นกำจรสองคนนี้เป็นสหายกันนะฮะแต่ว่ามีความคิด มีขั้วความคิดที่ต่างกันแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะแต่งออกเป็นตอนๆนะครับก็คือมีหลายตอนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยก็แต่งเรื่องนี้ลงหนังสือพิมพ์แล้วก็วางขายเป็นตอนๆเพราะฉะนั้นก็จะมีเป็นตอนๆแล้วก็แต่ละตอนก็จะมีเรื่องราวย่อยๆภายในเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังมีตัวละครหลักที่เป็นตัวทะเลาะกัน2คนก็คือแก่นแก่นกำจรกับสมพันธ์กลางเนี่ยก็เป็นตัวยืนพื้นนะครับแต่ละตอนก็จะเกิดปัญหาขึ้นต่างๆนานาแล้วก็จะมีทั้งแก่นเป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมาบ้างสมพันธ์กลางเป็นคนช่วยแก้ไขสถานการณ์บ้างโดยใช้หลักปรัชญาวิถีพุทธขึ้นมาอะไรนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเนื้อเรื่องย่อที่เกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเนื้อเรื่องย่อเนี่ยก็จบโดยการที่สุดท้ายเนี่ยแก่นก็ยอมรับในเรื่องของแนวคิดที่พุทธศาสนาเนี่ยในไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็ความสัมพันธ์ของคนในชุมชนเนี่ยก็สามารถที่ทำให้สังคมเนี่ยอยู่รอดไปได้โดยที่ไม่ต้องมาใช้วิถีชีวิตแบบคอมมิวนิสต์นะครับสุดท้ายแล้วคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ค่อยจางหายไปจากสังคมไทยอันนี้เป็นเนื้อเรื่องย่อนะครับต่อไปนะครับผมก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของเกี่ยวกับองค์ประกอบเนาะเราก็จะมาถามนะครับคุณฝ้ายนะครับหรือคุณจารุวรรณเลยว่าคุณฝ้ายมีความคิดเห็นยังไงหลังจากที่อ่านนวนิยายเรื่องไผ่แดงจบแล้วคุณฝ้ายแบบมองเห็นไหมว่าแก่นเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยคุณฝ้ายคิดว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับที่ดิฉันนะคะได้อ่านนวนิยายเรื่องไผ่แดงจบลงไปแล้วนะคะดิฉันมองว่านวนิยายเรื่องนี้นะคะเป็นนวนิยายที่เป็นแนวคิดที่ต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์นะคะโดยที่ผู้แต่งเนี่ยพยายามที่จะเสียดสีแนวคิดทางการเมืองนะคะ ที่เป็นคอมมิวนิสต์นะที่ตอนนี้เข้ามา ได้เข้ามา ผสมปนเปหรือว่าเข้ามาใน ปะปนในความคิดของคนไทยเรานะคะ ซึ่งดิฉันมองว่ามันดิฉันหรือว่าอาจจะเป็นทุกๆคนที่เคยอ่านนะคะมองว่า สภาพสังคมไทยเราเนี่ยมันไม่เหมาะกับแนวคิดนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วท่าน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดออกมาในเรื่องนี้นะคะว่าสังคมเราเนี่ยมันนับถือศาสนาพุทธแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้ว จึงไม่เหมาะกับการที่ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยจะมาควบคุมหรือว่าจะมาเข้ามาแพร่งพรายในประเทศไทยของเราได้นะคะ ก็ได้มีการแต่งเรื่องนี้แล้วก็เสียดสีลัทธิคอมมิวนิสต์แต่ในแนวของท่านก็คือออกแนวตลกขบขันไม่ได้ออกแนวซีเรียสเท่าไหร่นะคะ โดยผ่านการปะทะฝีปากกันระหว่างตัวละคร2ตัวนะคะ ก็คือสมภารกร่างแล้วก็แกว่นแก่นกำจรนั่นเองค่ะทำให้เรื่องราวสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินนะคะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นการ แสดงถึงทัศนะของผู้แต่งเองนะคะ ก็คือเป็นการ เขียนที่แฝงแนวคิดของ ผู้คนกลุ่มคนอนุรักษ์นิยมผ่านนวนิยายได้อย่างแยบยลด้วยล่ะค่ะ
เราก็จะมองเห็นเนาะว่ามันเป็นเรื่องของแนวคิดที่แบบต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดมาเป็นสมัยเนี้ยก็คิดว่าเรื่องนี้ก็คงจะถูกโจมตีโดยไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับเพราะว่า พอเวลาเปลี่ยนไปในสังคมมันก็เปลี่ยนไปเนาะในสมัยนั้นเนี่ยเขาคงจะให้ความสำคัญในเรื่องของพุทธศาสนาเขาคงเชื่อว่าหลักศาสนาเนี่ยน่าจะแก้ไขปัญหาสังคมได้ดีกว่าลัทธิคอมมิวนิสต์ที่เข้ามาประมาณนี้นะครับก็เป็นแก่นเรื่องที่คุณฝ้ายเนี่ยพยายามนำเสนอออกมาแล้วเราก็มองเห็นไปในวิถีเดียวกันว่าท่านก็พยายามที่จะเสียดสีการเมืองนะครับในสมัยนั้นต่อมานะครับที่เราจะมาพูดถึงองค์ประกอบที่2ก็คือในเรื่องของโครงเรื่องนะครับโดยเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงคือนวนิยายไผ่แดงเนี่ยจะมีโครงเรื่องหลักๆเนี่ยก็จะมีโครงเรื่องหลักแล้วก็มีโครงเรื่องย่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่งเป็นตอนๆเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโครงเรื่องที่เป็นโครงเรื่องหลักโครงเรื่องโดยรวมนะครับกับโครงเรื่องย่อยในแต่ละตอนที่มันดำเนินไปนะครับเราก็จะรู้กันดีว่าโครงเรื่องเนี่ยมันจะมีตั้งแต่จุดเริ่มต้นหรือว่าที่เราเรียกกันว่าจุดดำเนินเรื่องนะครับไล่ไปจนกระทั่งเกิดความขัดแย้งพอเกิดความขัดแย้งเนี่ยก็ต้องไปสู่จุดรอคอยในการแก้ไขปัญหามีแบบจุดที่มันจุดพีคจุดสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการคลี่คลายจุดคลี่คลายจุดจบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับทั้งเป็นโครงเรื่องใหญ่แล้วก็โครงเรื่องย่อยในแต่ละตอนซึ่งผมก็จะบอกว่าโครงเรื่องใหญ่หลักๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปูพื้นด้วยการบอกสภาพภูมิอากาศที่อยู่ของหมู่บ้านไผ่แดงนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะผูกปมขัดแย้งโดยตัวละครหลัก2ตัวที่บอกก็คือสมภารกร่างกับนายแกว่นนะครับเป็นตัวละครหลักหลังจากนั้นก็จะมีเนื้อหาเกิดขึ้นภายในเรื่องมากมายก็จะเป็นการดำเนินเรื่องต่อไปนะครับแล้วก็จะนำไปสู่การคลี่คลายในตอนจบก็คือสุดท้ายนายแกว่น ก็ยอมรับในแนวคิดแล้วก็เชื่อว่าลัทธิคอมมิวนิสต์มันยังไม่เหมาะกับสังคมไทยในสมัยนั้นทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีเป็นตอนๆเพราะฉะนั้นในแต่ละตอนก็จะมีโครงเรื่องย่อยลงไปอีกแต่ก็ยังใช้หลักเหมือนเดิมก็คือมีการเริ่มต้นนะครับมีปมขัดแย้งมีจุดสูงสุดแล้วก็มีจุดคลี่คลายอะไรเงี้ยคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอยกตัวอย่างเนาะจาก อย่างจุดเริ่มต้นอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างไปว่าโดยรวมเนี่ยก็จะพูดถึงที่มาของเรื่องก่อนว่าหมู่บ้านไผ่แดงอยู่ที่ไหนภูมิประเทศเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะหรือว่าในตอนอื่นๆเช่นผมจะยกตัวอย่างจากตอน สังคมบาดทะยักอย่างนี้นะครับเขาก็ตอนนี้จะเป็นการเริ่มต้นในการพรรณนานะครับก็พรรณนาถึง ตัวละครว่า ทำอะไรอยู่แล้วก็สภาพเขาตอนนั้นเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยก็เป็นการพรรณนานะครับแล้วก็จะมีทั้งแบบ ในเรื่องของการบรรยายก็มีนะครับใช้การบรรยายเข้ามาเช่นสมพันธ์กลางนั่งเป็นเจ้าอาวาสนั่งอยู่ริมท่าน้ำอะไรนี้ก็เป็นการบรรยายให้เห็นภาพก็มีนะครับมีการนำด้วยแบบนี้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นการนำด้วยการกระทำของตัวละครเลยก็มีอย่างเช่นแกว่นกำหมัดแล้วก็เอามือเนี่ยฟาดลงไปบน กลางนอกชานอย่างนี้ในตอนธรณีโทรมอย่างนี้นะครับ ก็จะให้สังเกตได้เห็นว่ามันก็มีแบบหลายแบบในการนำของเขานะครับหรือว่าจะเป็นนำโดยบทสนทนาเลยก็มีอย่างเช่นในตอนกระบือวิโยคนะก็นำโดยการบทสนทนาขึ้นมานะฮะต่อไปในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องเนี่ยในแต่ละตอนก็มีความขัดแย้งที่มันต่างกันไปนะครับมีทั้งความขัดแย้งภายนอกแล้วก็ความขัดแย้งภายในนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความขัดแย้งภายนอกนะครับอย่างเช่นในตอนข้าวหวิดไม่แพ้อย่างเงี้ยก็จะมีความขัดแย้งภายนอกระหว่างตัวละครกับตัวละครอย่างเช่นแกว่นกับกำนันเจิมซึ่งมีความคิดคนละแบบกำนันเจิมก็จะเป็นคนหัวโบราณกับแกว่นที่เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นในตอนฉีกหน้ากากชนชั้นขูดรีดก็จะเป็น ความขัดแย้งระหว่างทิดถมกับยีกรอยหรือว่าจะเป็นตอนที่ความรักแห่งเสรีชนอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ความขัดแย้งระหว่าง ลูกเขยกับพ่อตาคือตาเทิมนะครับกับไอ้เทียมอะไรเงี้ยครับก็เป็นการ ความขัดแย้งภายนอกก็คือตัวละครกับตัวละครนะครับต่อมาเนี่ยมีความขัดแย้งที่เป็นธรรมชาติตัวละครกับธรรมชาติด้วยนะฮะอย่างเช่นในตอนที่มีชื่อว่าธรณีโทรมตอนนี้ก็จะเป็นความขัดแย้งของหมู่บ้านของคนในหมู่บ้านที่ต้องต่อสู้กับ ภัยแล้งนะครับหรือว่าจะเป็นตอนที่มีชื่อว่าเสียงระฆังซึ่งเป็นตอนที่ชาวบ้านไผ่แดงต้องเผชิญกับ อุทกภัยอย่างเงี้ยฮะก็เป็นความขัดแย้งระหว่างตัวละครกับธรรมชาติหรือว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างตัวละครกับสังคมก็มีอย่างเช่นในตอนที่มีชื่อว่าพระอาทิตย์ขึ้น ได้ก็ดับได้ตอนนี้ก็เป็นก็ตกได้นะฮะก็เป็นตอนที่ สมพันธ์กลางซึ่งเป็นตัวแทนของชาวพุทธแล้วก็เป็นพระที่ เคร่งในศาสนาเนี่ยก็มีความขัดแย้งกับความเชื่อของชาวบ้านในเรื่องของการเข้าทรงอะไรอย่างนี้นะฮะก็มีตอนนี้ด้วยที่ความขัดแย้งระหว่างตัวสมพันธ์กลางกับในเรื่องของความเชื่อชาวบ้านแล้วก็จะมีความขัดแย้งของตัว ในแก่นซึ่งเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ก็ขัดแย้งกับความคิดของชาวบ้านที่เป็นชาวพุทธอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มีเราก็จะสะท้อนให้เห็นเลยว่ามันมีความขัดแย้งที่หลากหลายภายในเรื่องนี้นอกจากนั้นในความขัดแย้งภายในก็ยังมีนะฮะคือ เราน้อยมากที่จะเห็นความขัดแย้งภายในของนวนิยายนะครับแต่เรื่องนี้ก็สร้างไว้อย่างดีนั่นก็คือความขัดแย้งภายใน ของตัวสมพันธ์กลาง นะครับสมพันธ์กลางเนี่ยเป็นพระแล้วก็มักจะเกิดความขัดแย้งภายในกับตัวเองเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ในโบสถ์นะครับเพราะว่าที่นั่นเป็นความเงียบสงบ มันก็จะสะท้อนให้เห็นบุคลิก2บุคลิกของสมพันธ์กลางนั่นก็คือในด้านของคนที่เป็นปุถุชนคนทั่วไปมีกิเลสแล้วก็มีความ รักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับกับอีกด้านหนึ่งที่เป็นคนที่อีกด้านธรรมะหนึ่งก็เขาจะนำเสนอผ่านตัวละครที่เรียกว่าพระประธานซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีพระประธานเป็นตัวละครจริงๆนะครับแต่ว่าเขาใช้ เหมือนสมภารกลางเนี่ยแกได้คุยกับพระประธานแต่จริงๆพระประธานนั้นก็เป็นตัวของตัวแกเองนั่นแหละอีกด้านหนึ่งในเรื่องของด้านธรรมะด้านของการเอาศาสนาเนี่ยเข้ามาขจัดปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดความขัดแย้งภายในใจระหว่างบุคลิกของตัวสมภารกลางเองอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องนี้เราก็จะเห็นต่อไปนะครับจะเป็นจุดแห่งการรอคอยนี่ก็ มีในเกือบทุกตอนเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนสังคมบาดทะยักเนี่ย จุดแห่งการรอคอยก็คือตอนนั้นเนี่ยลูกของแก่นเนี่ยถูกตะปูตำเท้าคนก็จะคิดไปว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงแก่นจะพาลูกไปหาหมอไหมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็จะนำไปสู่จุดต่อไปจุดสุดยอดเพราะว่าลูกเราก็จะเริ่มป่วยแล้วก็ทรุดตัวลงแก่นก็ยังไม่พาลูกไปหาหมอเพราะว่าแก่นเนี่ยยังไม่ชอบระบบชนชั้นแล้วแบบไม่อยากจะพาลูกไปหาหมอที่สุขศาลาเพราะว่าเกลียดระบบชนชั้นไม่ชอบหมออะไรอย่างนี้นะฮะคนก็จะยิ่งแบบเกิดความแบบเฮ้ยแต่ลูกจะตายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะคิดว่าแล้วมันจะแก้ไขยังไงสุดท้ายแล้วมันก็จะไปสู่จุดที่เป็น จุดจบหรือว่าจุดคลี่คลายก็คือมีการเข้ามาช่วยโดยสมภารกลางเนี่ยเข้ามาอุ้มตัวลูกของแก่นเนี่ยพาไปหาหมอนะครับอันนี้เราจะมองเห็นว่ามันจะมีตั้งแต่การดำเนินเรื่องมาแล้วก็มีการสร้างปมขึ้นมาปมขัดแย้งนะครับหลังจากนั้นก็จะมีจุดนะครับที่เราเรียกว่าจุดปัญหาจุดแล้วก็เกิดการสุดยอดขึ้นแบบว่าจุดที่เราพีคสุดแล้วก็มาสุดท้ายก็คลี่คลายลงแล้วก็จบลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นในเรื่องของโครงเรื่องเราจะเห็นว่าไผ่แดงเนี่ยก็ มีโครงเรื่องแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายมากภายในเรื่องถ้าใครได้ศึกษาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแม้กระทั่งตอนจบของเรื่องเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การจบแบบแต่ละตอนอาจจะมีแบบจบแบบพลิกคาดหมายก็มีอย่างเช่นในตอนที่มีชื่อว่าสิทธิแห่งชนชั้นกรรมาชีพนะฮะถ้าใครไปเปิดอ่านดูหรือว่าจะเป็นตอนที่แบบจบแบบสุขนาฏกรรมก็มีอย่างเช่นนะครับในตอนที่มีชื่อว่าความเป็นธรรมในสังคมหรือว่าจบแบบชีวิตจริงก็มีคือแบบให้คนไปคิดต่อว่าหลังจากนี้มันจะเป็นอะไรอย่างเช่นตอนเสียงระฆังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นจบที่หลากหลายแล้วก็ผมมองว่าโครงเรื่องอ่ะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเขียนโครงเรื่องแล้วก็วางโครงเรื่องของแต่ละตอนไว้อย่างแบบน่าสนใจแล้วก็หลากหลายด้วยจะมักจะไม่ซ้ำกันเลยแล้วก็เลยรู้สึกชอบนะครับทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่ฟังแล้วแบบรู้สึกว่าชอบไหมชอบโครงเรื่องไหมฮะ เนาะเรา
รู้สึกชอบค่ะ มันตื่นเต้นดีนะ
มันหลาก มันหลากหลาย คนที่คิดว่า หลังจากนั้นน่ะ
มันมีความลื่นไหลดีนะของเรื่อง
แล้วเราก็จะได้คิดอีกว่าจบแบบสุขนาฏกรรมไหมจบแบบชีวิตจริงไหมหรือว่าจะจบหักมุมอะไรเงี้ยพอสร้างหลากหลายมันก็เลยทำให้คนอ่านอะเดาไม่ถูกแล้วก็มีความสนใจกับเรื่องมากขึ้นอ่ะต่อไปนะครับเราก็จะมาไปพูดถึงในเรื่องของตัวละครกันดีกว่าว่า ตัวละครเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับโดยคุณเจนนะครับก็ขอคุณเจนเนี่ยลองมาพูดซิว่าหลังจากที่อ่านนวนิยายเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยคุณเจนมองว่าตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงมีลักษณะแบบไหนบ้างครับ
จากที่ดิฉันได้อ่าน นวนิยายเรื่องไผ่แดงแล้วก็เอามาวิเคราะห์เนี่ยก็เลยจะเห็นว่าในเรื่องนี้มันจะมีตัวละครด้วยกันสองประเภทก็คือตัวละครกลมแล้วก็ตัวละครแบนซึ่งตัวละครกลมเนี่ยก็จะมีหลักๆเลยคือสองตัวก็คือ แก่นแก่นกำจรกับสมภารกลางซึ่งตัวแก่นเองเนี่ย แน่นอนว่าเขาเนี่ยเดิมทีเป็นคนที่ล้มเหลวจากการใช้ชีวิตในกรุงแล้วก็เขาก็จะโทษตัวเองโทษสังคมกรุงนะคะว่าเนี่ยทำให้ชีวิตเขาล้มเหลวนะพอเขากลับมาอยู่ที่ไผ่แดงเขาก็เลยจะนำแนวคิดลัทธิของคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันดีขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ต้องยอมเปลี่ยนความคิดก็คือแบบ ยอมสยบให้กับความดีของคนในหมู่บ้านไผ่แดงนั่นเอง ซึ่งตัวละครแก่นเนี่ยก็จะมีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีเพราะว่า แก่นเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองมากๆเลยแล้วก็คือจะไม่ยอมรับฟังคนอื่นง่ายๆเพราะฉะนั้นความคิดของเขาเนี่ยในบางครั้งมันก็เลยจะส่งผลต่อคนในครอบครัวของเขาเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวแก่นเองเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับสังคมรอบข้างก็คือให้การดูแลพวกพ้องให้ความสำคัญกับมิตรสหายซึ่งโดยเฉพาะกับสมภารกลางถึงแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะมีความคิดที่ไม่ตรงกันแล้วก็แบบขัดแย้งกันแต่ว่าทั้งสองคนก็ยอมรับแล้วก็ยังรักกันในฐานะของมิตรสหายที่ดีต่อกันนั่นเองส่วนตัวละครกลมตัวที่สองก็คือสมภารกลางสมภารกลางเนี่ย
อืม
เราจะเห็นได้ว่า ถือว่าเป็นตัวแทนเหมือน ศาสนาพุทธเลยก็ได้เพราะว่าแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวของพระพุทธศาสนาซึ่งตัวสมภารกลางเนี่ยก็จะมีสองบุคลิกอย่างที่คุณอานนท์เคยพูดตอนแรกตัวแรกก็คือจะเหมือนปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปที่ยังมี โลภโกรธหลงอยู่แต่ในอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อพระประธานที่จริงๆแล้วก็คือตัวเขานั่นเองที่แต่อยู่ใน ร่างของธรรมะเป็นหลักนั่นเอง ต่อไปตัวละครประเภทที่สองก็คือเป็นตัวละครประเภทตัวแบนประเภทตัวแบนก็จะเป็น ตัวละครที่ไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือจะมีอย่างกำนันเจิมเนี่ยกำนันเจิมก็จะเป็นตัวแทนของชายชราหัวเก่าเป็นพวกอนุรักษ์นิยมอะไรแบบนี้ตาเทิมก็จะเป็นพวกที่ เป็นหัวดื้อก็จะฟังแต่ กำนันเจิมแล้วก็สมภารกลางนั่นเองส่วนอย่างพระจรูญที่เป็นพระลูกวัดของวัดไผ่แดงอันนี้ก็จะเป็นพระลูกวัดก็จริงแต่ว่าก็ยังหากินตามความเชื่อของชาวบ้าน แล้วก็อย่างยายกลอยนิสัยเป็นคนชนบทแต่ว่าก็จะเคร่งครัดในเรื่องบาปบุญอยู่ดี ซึ่งตัวละครพวกนี้ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงบุคลิกแต่ว่า มีเข้ามาเพื่อช่วยให้ เพิ่มอรรถรสในการดำเนินเรื่องนั่นเอง
ใช่
โดยรวมแล้วคือผู้แต่งเนี่ยจะสร้างตัวละคร พวกเนี้ยทั้งกลมแล้วก็แบนเนี่ยเพื่อที่จะเสนอมุมมองแล้วก็แง่คิดทั้งดีแล้วไม่ดีเพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นพฤติกรรมแล้วก็ตัวเข้าใจตัว ละครนั้นๆได้ดีนั่นเองค่ะ
ใช่ผมเห็นด้วยนะครับว่า คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยมีความสามารถทางด้านการที่จะเอาความคิดของคนไทยแล้วก็จับจริตความเป็นคนไทยเอามาเขียนในเรื่องได้อย่างหลากหลายท่านไม่ได้ยึดติดว่าคนไทยจะต้องเป็นคนพุทธอย่างเดียวมีความคิดอย่างเดียวแต่ว่าท่านก็เอาคนหัวโบราณบ้างเอาคนที่มีความคิดแบบใหม่บ้างเอาคนอย่าง ในเทียมที่แบบว่าเป็นลูกน้องในแกว่นที่แบบมีความคิดอย่างทันสมัยบ้างหรือว่าจะเป็นตาเทิมที่แบบหัวเก่าดื้อมากเลยอะไรเงี้ยคือมันหลากหลายพอมันหลากหลายจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครตัวแบนก็ตามแต่ว่าช่วยทำให้เรื่องเนี่ยมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นในแต่ละตอนละตอนเนาะ ต่อไปนะครับก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของบทสนทนาว่าบทสนทนาเรื่องนี้เนี่ย มันช่วยให้เรื่องเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงแล้วก็มีบทสนทนาแบบไหนบ้างนะครับโดยคุณฝ้ายนะครับ
ค่ะสำหรับบทสนทนานะคะดิฉันนะคะก็รู้สึกประทับใจในการเขียนบทสนทนาของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชมากนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณอานนท์แล้วก็คุณกังสดาลได้พูดไปนะคะว่าท่านเนี่ยมี การเขียนที่มีคุณลักษณะพิเศษของคนไทยอยู่นะคะก็คือท่านเนี่ยได้เล็งเห็นคุณลักษณะพิเศษของคนไทยนะคะจึงได้นำมาถ่ายทอดผ่านบทสนทนานี้นะคะให้เราได้อ่านกันนะคะจากที่อ่านไปแล้วนะคะท่านก็มีการ แทรกแซงบทสนทนานะคะแล้วก็ความคิดของท่านลงไปนะคะตามลักษณะนิสัยของคนไทยนะคะก็คือรูปแบบของท่านเนี่ยค่อนข้างจะ โดดเด่นมากๆนะคะมีวิธีการสร้างบทสนทนาอย่างที่คุณกังสดาลได้บอกไปนะคะก็คือ สื่อนิสัยใจคอของ
อืม
คนในตัวละครนั้นนะคะได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นการ ปูภูมิรู้ของตัวละครได้อย่างน่าชื่นชมแล้วก็น่าติดตามมากนะคะท่านได้ใส่ความคิดเห็นของท่านไปเองด้วยนะคะจากตัวละครที่เป็นสมภารกลางเนาะก็คืออาจจะเป็นชูแนวคิดของท่านเองด้วยนะคะเพราะว่าสมภารกลางก็คือตัวแทนของท่านเองก็เป็นพวกที่ ช่วยคอยเสียดสีแนวคิดคอมมิวนิสต์นะคะอย่างแกว่นได้อย่างน่าตลกขบขันแล้วก็มีสีสันตลอดทั้งเรื่องนะคะไม่เป็นการเครียดเนาะส่วนบทสนทนาที่ดิฉันยกมานะคะมันจะเป็นบทสนทนาของตาเทิมที่ชูให้เห็นเลยว่าตาเทิมเนี่ยเป็นคนที่ หัวดื้อรั้นนะคะไม่ยอมฟังใครง่ายๆอย่างตอนที่แกว่นเนี่ยนำรายชื่อมาให้ ตาเทิมนะคะลงชื่อ เรียกร้องสันติภาพแต่ตาเทิมเนี่ยก็บอกกลับไปว่ากูไม่ยอมกูยอมตายดีกว่าที่จะไปลงชื่อเรียกร้องในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของกู
อืม
นั่นก็คือบ่งบอกเลยว่าตาเทิมเนี่ยเป็นคนที่หัวดื้อรั้นแล้วก็ไม่ยอมฟังใครง่ายๆนอกจากคนที่ตนเองนับถืออย่างสมภารกลางแล้วก็กำนันเจิมนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมก็มองเห็นเหมือนกันว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเนี่ยมีความสามารถทางด้านการเขียนแล้วก็เอาบุคลิกของตัวละครนิสัยตัวละครมาเขียนบทสนทนาได้มาสอดคล้องกันมากเลยแล้วก็ ยังเอาความตลกขบขันเอาแนวคิดของตัวเองเนี่ยแอบเสียดสีใส่เข้าไปในบทสนทนาด้วยนะครับของตัวละครด้วยอ่ะต่อไปนะครับก็จะมาพูดถึงฉากและบรรยากาศว่าภายในเรื่องเนี่ยใช้ฉากแบบไหนนะครับแล้วก็มีฉากอะไรที่มันสำคัญสำคัญแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงคุณลักษณะพิเศษของนวนิยายเรื่องนี้บ้างครับคุณเจนครับ
ในเรื่องของฉากแล้วก็บรรยากาศในเรื่องไผ่แดงเนี่ยคือเราจะเห็นได้เลยว่าผู้แต่งเนี่ยเขามีความชัดเจนมากนะในการใช้ ฉากในปี 2489 เข้ามาก็คือเป็นฉากหมู่บ้านไผ่แดงนั่นเองซึ่งเป็นชุมชนที่ไม่ไกลจากกรุงเทพแต่ว่าก็จะมีเป็นลำคลองมีทุ่งนาประกอบแล้วก็ยังมีฉากอื่นๆเนี่ยปนอยู่เล็กน้อยเช่นฉากที่วัดปากคลองฉากพระนครบ้างแต่ว่าฉากที่น่าสนใจที่เราจะพบเห็นได้บ่อยเลยก็คือฉากวัดเพราะว่าวัดเนี่ยก็คือเป็นแหล่งศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านในหมู่บ้านไผ่แดงเช่นเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเหตุอุทกภัยหรือว่าภัยแล้งเนี่ยชาวบ้านก็จะมาพึ่งที่วัดเรียกว่าที่วัดเนี่ยเป็นที่ที่คอยให้ความช่วยเหลือให้กับคนในชุมชนนั่นเองฉากที่ต่อมาที่สำคัญก็คือน่าจะเป็นฉากของแม่น้ำลำคลองเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นว่าเส้นทางสัญจรที่สำคัญของในสมัยนั้นๆเนี่ยในหมู่บ้านไผ่แดงเนี่ยส่วนมากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้การสัญจรทางน้ำซึ่งในสมัยนั้นการเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากต่อไปก็จะเป็นฉากบ้านของแกว่น ก็คือฉากบ้านของแกว่นเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมของคนที่ฝักใฝ่ในลัทธิของคอมมิวนิสต์นั่นเองถูกไหมแล้วก็จะแสดงถึงว่า ซึ่งบ้านของแกว่นเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ยก็จะนำไปสู่ถึงความวุ่นวายที่มักจะตามมาทีหลังเรื่อยๆ
อืม อืม
และฉากสุดท้ายที่ยังเด่นอีกเลยก็คือเป็นฉากของโบสถ์เพราะว่าเป็นฉากที่มีความสงบอยู่ในนั้นซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสมภารกลางเข้าไปแล้ว ที่จะถึงจะได้เห็นบทสนทนาของสมภารกลางกับพระประธานเนี่ยจะต้องมีความเงียบมีความเงียบสงบแล้วก็มืดๆตามที่วิถีชีวิตของคนในยุคนั้นก็จะไม่มีไฟฟ้าอะไรแล้วก็จะมืดแล้วก็มีความเงียบนั่นเองซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าผู้แต่งเนี่ยสร้างฉากต่างๆมาแบบสอดคล้องกับเนื้อเรื่องจริงๆนะซึ่งจะทำให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยนึกภาพตามแล้วก็สามารถเห็นภาพที่สะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในยุคนั้นได้ ส่วนในเรื่องของบรรยากาศเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องนี้ถือว่ามีความเด่นในทุกๆอย่างเลยนะเพราะว่าบรรยากาศในเรื่องก็ทำให้เรารู้สึกว่า รู้สึกคล้อยตามทั้งความเศร้าทั้งความตื่นเต้นมีทั้งดีใจมีทั้ง สุขทุกข์ปนไปเรื่อยเลยแต่ว่า บรรยากาศเนี่ยเป็นส่วนที่ ช่วยสนับสนุนให้เกิดการกระทำของตัวละครนั้นๆซึ่งความรู้สึกก็ในช่วงเวลานั้นๆเนี่ย ก็จะกระตุ้นให้เราอะรู้สึกว่าคนอ่านอย่างเราเนี่ยรู้สึกว่าสนใจแล้วก็เกิดความรู้สึกที่ว่าอยากจะติดตามว่าเอ๊ะทำไมเรื่องตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย พอฉากสรุปแล้วเนี่ยฉากแล้วก็บรรยากาศเนี่ยก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ย เกิดความรู้สึกแล้วก็ความรู้สึกภาพสำคัญต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในหัวเราฉะนั้นเนี่ยงานเขียนที่เป็น นวนิยายแบบเนี้ยคือมีลักษณะเป็นตัวอักษรเพราะฉะนั้นฉากแล้วก็บรรยากาศจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ย เห็นภาพแล้วก็ฉากบรรยากาศก็จะต้องนึกถึงความเหมาะสมเพราะว่าความเหมาะสม
อืม
ความเป็นจริงก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็มีเนื้อเรื่องเนี้ยดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นด้วย ใช่
อ่าใช่
มีความสมจริงมาก
อ่า รู้สึกคล้ายๆกันนะครับก็คือมองออกเลยว่าคุณเจนก็อธิบายได้ละเอียดแล้วนะครับว่าฉากเป็นยังไงมีฉากอะไรสำคัญบ้างแล้วก็บรรยากาศก็เป็นช่วยในเรื่องของด้านอารมณ์ของตัวละครให้เราเห็นภาพแล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกของตัวละครด้วยเนาะอะต่อไปนะครับก็แค่นี้แหละครับวันนี้เราก็จะจบในเรื่องของในเรื่องขององค์ประกอบเนาะถ้ามีเวลาเนี่ยเราก็จะมาต่อในเรื่องของคุณค่าจากเรื่องเพราะว่าองค์ประกอบเนี่ยมันเป็นในเรื่องของตัวที่จะเอาให้เราเนี่ยเป็นหลักแล้วก็เหตุผลในการที่เราจะเอาไปสู่คุณค่าในเรื่องต่อไปนะครับซึ่งคราวหน้าถ้าเรามีโอกาสเราจะมาพูดถึงคุณค่าที่ได้จากเรื่องนี้กันโดยเฉพาะในเรื่องของคุณค่าทางด้านสังคมซึ่งผมก็ได้ทำไว้หลายอย่างว่าจะเป็นสังคมเมืองกับชนชั้นหรือว่าจะเป็นปฏิกิริยาระหว่างสังคมกับตัวละครนะครับระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองกับครอบครัวหรือจะเป็นในเรื่องของการเมืองกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเชื่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้โอกาสคราวหน้าถ้าเรามีเวลาเราจะมาพูดคุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง3คนก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Hello, my name is Susie. That's Susie with a Z. And no, I didn't say Susie. Originality, my mom told me that I would be the coolest. Yeah.